บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบ ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร พริษฐ์สิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชรธราวิสเมยขคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา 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 สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคสพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อาโทปิสกกะจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธะ สัพเพเมตังกโรธามานุสิยาปชายาทิวาจารัตโตจะหารันติเยภริงตัสมาหิเนราคาถาอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวาหูรังวาสักเคสุวายังรัตนังปานีตังนาโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจวัตเทนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาสคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคระอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหารตามุทานิพุติงพุญจมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะทินทคิโรปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวเตพิอสัมปะกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิ โย อริยสัจจานิ อเวจะปัสสติ อิทัมปิสังเฆรัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติ ภุสัปปะมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจ เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตายสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีรพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหาปาเยหิจวิปมุตโตชาจาพิธานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธาเจตสาวะอภโภโสตัสสะปฏิจฉทายะอภัพพตาติถปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะนะปะคุมเพยะถาภุสิตะเคคิมหานามาเสปะทามาสมิงคิมเหตทุปมังธัมมวารังอเทสยินิพพานาคามิงปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเทระตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวะโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทระตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายทายัมปาทิโพอิทัมปิสังเครตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิทังพุทธังนัมสสามาสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมสสามาสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมสสามาสุวัตถิโหตุสิบเอ็ด อาตานาติยปริตบทย่อ สัพพะโรคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา ขยายังวิหารติขยาสิเสสติงภิกขุสหัสเสนะ ตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสีสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตัง อาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิธรรมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ โสตังอาทิตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตัง ชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ขานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานะวิญญาณังอาทิตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทัง คานะสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ชิวหาอาทิตตารสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตัง อาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ กายโยอาทิตโตโพธพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทัง มโนสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปิ นิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานาสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานาวิญญาเนปินิพพินทติคานาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายปินิพพินทติรเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยิอัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโผฏฐัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ มนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิง วิมุตตมิติญาณโหติขีนาชาติวุสิตังพมมจริยังกตังกาลานิยังนาปารัง อิทัตตายาติปาชานาติติอิทัมโวจาภควาอัตตมานาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจาปานาเวยากรณสมิงพัญญามาเนจัสสะภิกขุสหัสสะ อนุปาทายาอาสเวหิจิตตานิวิมุตติงสุติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตัตระโคภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะยิทังรูปังอาปาทายาสังวัตเตยะระเพทาจารูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติ ยัสมาจักโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายาสังวัตตินะจลปติ รูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจาหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสสานยิทังเวทนาอาพาทายาสังวัตเตยะระเพทาจาเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ ยัสมาจักโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายาสังวัตตินะจลปติ เวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ สัญญานัตตาสัญญาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังสัญญาอปาทายะ สังวัตเตยะระเพทาจะสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหเสติ ยัสมาจะโค ภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจรปติ สัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตยุงระเพทาจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยัสมาจะโค ภิกขเวสังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจรปติ สังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสานะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตยะระเพทาจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหเสติยสมาจะโค ภิกขเว วิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจรปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหเสติตังกิงมัญญาตภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญาตภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญาตภิกขเว สัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมิญญาถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหะภิกขเว ยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวา หีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาทัพพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาปหิทาวา โอฬาริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปะณีตาวา ยาทูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาทัพพังยากาจิสัญญาอติตานาคตาปัจจุปนนา อัจฉตาวาปหิทธาวาโอฬาริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวา ยาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเน สัพพาสัญญาเนตังมะมาเนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาทัพพัง เยเกจิสังขาราอติตานาคตาปัจจุปนนาอัจฉตาวาปหิทธาวาโอฬาริกาวา สุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะ เนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาทัพพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตาปัจจุปันนังอัจฉตังวาปหิทธาวาโอฬาริกังวาสุขุมังวา หีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพัง วิญญาณังเนตังมะมาเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาทัพพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิง วิมุตตมิติญาณโหติขีนาชาติวุสิตังพมหมาจริยังกตังกาลานิยานาปารังอิทัตตายาติ ปชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจะปานาเวยากรณสมิงพัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายาอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ สาธุ